สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ย HMCK นะครับจะมาอัปเดตนวัตกรรมใหม่ๆจากทั่วโลกนะครับที่เราไม่หยุดแสวงหาสิ่งที่ดีที่สุดนะครับทั่วโลกมาให้คุณพ่อคุณแม่ในเมืองไทยได้ใช้กันนะครับเริ่มต้นตัวแรกเลยนี่เลยครับ เบาะอุ้มนะครับเด็ก Moacare นะครับเป็นเบาะอุ้มที่ใช้แทนหมอนรองป้อนได้เลยลดอาการโคลิกนะครับไม่ให้น้องร้องงอแงและลดอาการแหวะนมของลูกรักได้ด้วยนะครับเพราะถูกดีไซน์มาตามหลักสรีรศาสตร์นะครับแล้วคำแนะนำของคุณหมอให้เฉียง สี่สิบห้า องศานะครับและเราสามารถที่จะอุ้มเด็กได้แบบนี้นะครับแล้วนมเนี่ยก็จะไหลนะครับจากขวดนมเนี่ยไปยังที่กระเพาะของเด็กนะครับไม่ทำให้น้องแหวะนมเลยเราใช้แค่มือข้างเดียวนะครับส่วนอีกมือข้างหนึ่งเนี่ยเราก็ไปเอาขวดนมนะครับมาป้อนนมลูกรักของเราได้ลดอาการนะครับแหวะนมกับโคลิกนะครับที่ทำให้น้องร้องงอแงช่วยให้ชีวิตคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะครับสบายขึ้นอย่างดีทีเดียวอ่าทีนี้เรามาดูนะครับสินค้าตัวถัดไปนะครับ เรื่องนอนๆแล้วเราก็เบาะอุ้มเสร็จเนี่ยเราก็ยังมีหมอนนะครับนี่ชุดหมอนนะครับจาก MamboBaby นะครับนี่ เรามาดูใกล้ๆกันนิดนึงนะครับตัวนี้เนี่ยทำจากยางพาราเกรดพรีเมียมมากๆนะครับนุ่มๆเห็นแล้วอยากนอนเลยทีเดียวนะครับตัวนี้เนี่ยช่วยให้เด็กนะครับนอนหลับอย่างสบายหมอนนุ่มมากนะครับปรับได้สามระดับด้วยกันแล้วมีฟังก์ชันใหม่เพียบเลยนะครับอย่างแรกเลยคือตัวนี้เลยครับเป็นที่หนีบผ้าห่มนะครับนี่ เป็นที่หนีบผ้าห่มนะครับเพราะโดยปกติลูกรักของเราเนี่ยเขาจะชอบถีบผ้าห่มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะช่วยที่จะจับผ้าห่มนะครับไม่ให้ลูกของเราเนี่ยถีบผ้าห่มจนหนาวจนไม่สบายนะครับอันที่สองเนี่ยเราจะมีตัวกันลื่นตรงนี้นะครับช่วยไม่ให้หมอนเนี่ยตกนะครับแล้วก็ให้ลูกรักของเรานอนได้อย่างสบายหลับสบายทั้งคืนนะครับ แล้วมาพร้อมกับตัวนี้เลยครับ แผงกันตกนะครับ U shape กับ L shape ซึ่งสามารถปรับระดับได้นะครับแล้วก็ปรับสรีระให้เป็นที่กันตกเตียงให้เราไม่ต้องกังวลใจว่าลูกรักของเราจะตกเตียงหรือเปล่านะครับมาด้วยกันสองสีสีน้ำตาลลายหมีน้อยน่ารักนะครับแล้วสีชมพูนี่เลยลายหมูพิงกี้พิกกี้นะครับ แล้วก็มาถึงตัวนี้นะครับอ่างอาบน้ำทรงสูงจาก LittleGarden แข็งแรงมากนะครับและใช้ได้ตั้งแต่เด็กแรกเกิดยันเด็กสี่ขวบเลยตอนนี้เนี่ยปรับได้สามระดับนะครับก็คือเด็กเล็กนะครับแล้วแปลงเป็นสระว่ายน้ำได้แล้วเด็กโตก็ใช้ได้นะครับมาพร้อมกับแผ่นรองนี่ครับที่ใช้วางแชมพูสบู่นะครับวางตรงนี้ได้ถอดออกได้นะครับและของแถมอีกสองชิ้นเบาะรองนะครับสำหรับเด็กอ่อนนะครับแล้วนี่เลย เก้าอี้อาบน้ำนะครับซึ่งจะอยู่ในเซ็ตนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวเราไปดู section ถัดไปได้เลยครับ แล้วมาโซนในครัวบ้างนะครับ ก็มีนี่เลยครับแปรงล้างขวดนมซิลิโคนนะครับ ซึ่งตัวขนยางซิลิโคนเนี่ยเป็นเกรดพรีเมียมทางการแพทย์นะครับ เพราะฉะนั้นจึงไม่ขึ้นเชื้อรานะครับ แล้วก็ยังล้างง่ายสะอาดนะครับ แล้วไม่หลุดง่ายด้วย แล้วไม่ทำให้ขวดนมเป็นรอยด้วยนะครับ ตัวนี้หมุนได้นะครับ สามร้อยหกสิบ องศา คุ้มจริงๆครับ แล้วก็มีแปรงล้างจุกนมนี่ แล้วแปรงล้างแบบด้ามตรงนะครับ ถ้าคนไหนใช้ขวดทรงสูงนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้ลงไปล้างขวดคอสูงได้ แล้วก็มาถึงแผนก Swim Expert นะครับ ที่ทาง HMCK ได้รวบรวมนะครับ สินค้าสำหรับว่ายน้ำสำหรับลูกรักนะครับ มาให้ช็อปกันอย่างครบครันโดยคำนึงถึงคุณภาพ แล้วความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งนะครับ เรามีทั้งชุดว่ายน้ำปรับอุณหภูมิ หรือชุดว่ายน้ำกันหนาวนะครับ จาก Swimfly ให้เลือกหลากหลายลายแล้วก็ไซส์นะครับ อ่า แล้วก็จะมีในส่วนของนี่ครับ ชุดว่ายน้ำนะครับ เป็น swimsuit ปรับอุณหภูมิสำหรับเด็กเล็กนะครับ มาจาก MamboBaby เลย สีสันสวยงามน่ารักนะครับ อันนี้เป็นสีชมพูเนาะ แล้วก็มีสีเขียวนะครับสำหรับลูกชายนี่น่ารักมากนะครับ แล้วก็ใช้งานดีมาก แล้วก็นี่เลยครับ กางเกงว่ายน้ำสำหรับเด็กเล็กนะครับ ซึ่งใช้คู่กับ swimsuit นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น free size ด้วย เดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับ อ่า อันนี้สีชมพูลายหวานแหววน่ารักมากนะครับ นี่เลย so sweet นะครับ ตัวนี้นะครับ free size นะครับ แล้วก็มียางยืดแล้วก็วัสดุที่ดีเยี่ยมนะครับ พอเรามาดูข้างในปุ๊บเนี่ย ตัวนี้นะครับ เก็บอึได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราพาลูกเล็กนะครับว่ายน้ำตัวนี้คือ item ที่ขาดไม่ได้เลยจริง ๆ ครับ อ่า ทีนี้เรามาดูว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นแว่นตาว่ายน้ำหรือรองเท้าลุยน้ำนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยนะครับ ไม่ให้ลูกรักลื่นเวลาเราพาเขาไปเที่ยวทะเลหรือไปเที่ยวน้ำตกนะครับ มี octopus ด้วยนะครับ octopus safety นะครับตรงนี้อ่า แล้วก็ผ้าเช็ดตัวนะครับ แห้งเร็วสำหรับลูกๆนะครับ แล้วก็มีห่วงนะครับอ่า แล้วก็สินค้าอื่นๆนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็มาดู section ถัดไปนะครับ ห่วงว่ายน้ำนะครับ แล้วก็มาถึงนะครับ โซนของ MamboBaby นะครับ เป็นห่วงลอยน้ำ Air Free ไม่ต้องเป่าลมครับผม เจาะไม่แตกกระแทกไม่รั่วนะครับ วันนี้เนี่ยเราพามาดูรุ่นออกใหม่ล่าสุดเลยนะครับ Proudly Present นะครับ ตัว Airplane นี่ เก๋ไก๋เลยนะครับ ตัวนี้ถูกออกแบบมาอย่างดีนะครับ ให้เป็นรูปคล้ายๆเครื่องบินนะครับ แล้วก็มีซันรูฟพร้อมกับตัวทุ่นด้านหลังนะครับ ที่จะช่วยประคองและพยุงให้ลูกว่ายน้ำได้อย่างสนุกมากจริง ๆ ครับ เป็นรูปลายเครื่องบินเลย นี่เห็นใบพัดเครื่องบินไหม ถัดมานะครับก็เป็นรุ่นที่ขายดีมากอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่น ห้าเจ็ดหก นะครับ ซึ่งสำหรับเด็กอายุ แปด เดือนขึ้นไปถึงประมาณ สามสิบหก เดือนนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะดีไซน์ให้กระชับนะครับ แล้วก็มีระบบ safety นะครับ ตรงหัวไหล่พร้อมทั้งซันรูฟที่ใช้งานง่ายครับ การ เอส พี เอฟ ได้ถึง ห้าสิบ บวกเลยทีเดียว นี่นะครับ ถ้าลูกแร้ของเราร้อนนะครับ เป็นเหมือนรถสปอร์ตเลย เราแค่พลิกลงมานะคะถ้าแดดหมดไปเราก็พลิกกลับเข้าไป สะดวกมากครับ ใช้งานง่าย พกสะดวก เจาะไม่แตกกระแทกไม่รั่วครับ พร้อมทั้งอีกหลากหลายรุ่นเลยตั้งแต่แรกเกิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห่วงคอ ยันไปถึงห่วงที่เป็นสำหรับเด็กโตได้เลยนะครับ แล้วตัวนี้เลยนะครับ อีกหนึ่งสีที่มาใหม่เลย นี่ครับ ลายเป็ดนะครับ Yellow Dog ที่มีข้างหน้านะครับ ทรี ดี สามมิติตรงปากด้วยนะฮะ แล้วก็ตรง safety ตรงหัวไหล่ก็จะเป็นตัวของปีกของเป็ดนะครับ น่ารักเก๋ไก๋ทีเดียว สีสวยแจ่มนะครับ เวลาพาลูกไปเที่ยวทะเลนะครับ รับรองสนุกแล้วก็ถ่ายรูปออกมาสวยมากครับ และนี่คือนวัตกรรมที่ HMCK Family นะครับ ไม่หยุดพัฒนาเพื่อบริการคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับ แล้วเราพบกันง่ายขึ้นนะครับ ทางช่องทางออนไลน์ Facebook Fanpage นะครับ HMCK Family ไลน์ โอ เอ HMCK Family แล้ว Contact ช่องทางอื่นๆ ตามด้านล่างนี้เลยครับ